ดูการแว็คคั่มนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆการแว็คคั่ม ไล่อากาศครับดูดอากาศ ผ่านเข้าไปเลยครับ เอาพอตึงๆมือพอนะครับ เมื่อแน่นลูกแน่นแล้วก็โอเค ครับตอนนี้ แรงดันอยู่ที่0นะครับ เราต้องแว็กให้มันเหลือ-30นะครับ แล้วสาย อันนี้ผมเปลี่ยนสายนี่เฉยนะครับฝั่งนี้เป็นของโลนะครับ แล้วก็เอาสายสีเหลืองฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับ แว็คคั่ม ต่อเข้าเครื่องแว็คคั่มเลยนะครับ แน่นแล้วก็โอเคครับ มาดูเข็มครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ พอเปิดแล้วให้เรามาเปิดที่นี่ครับ นะครับ โอเคไปแล้วครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึง-30ดีนะครับ ท่อมันสั้น มันก็เลยลงเร็ว เราจะทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแว็กทิ้งไว้ครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเรามาดูกันครับ ว่า เกจจะลดหรือเปล่า อันนี้ลงไปแล้วครับ-30ครับโอเคครับ เสร็จแล้วให้เรา ปิดตัวนี้ก่อนนะครับหมุนปิดครับ ปิดเกจไว้ แล้วก็ปิดแว็คคั่มครับ นี้ ทิ้งไว้สักหน่อยรอดูว่า ถ้ารั่ว มันจะกลับมาครับ มาที่ศูนย์ เราเป็นการเทสรั่วไปในตัวแล้วหลังจากปล่อย ระบบน้ำยาเข้าไปแล้วก็มาเทส รั่วอีกทีครับ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชม